หลักในการเตือนกัน ไม่ว่าเตือนพระหรือเตือนคน ก็ต้องเตือนด้วยความระมัดระวัง คือผู้เตือนเองนี่แหละ ต้องระวังว่า อย่าให้ผู้ที่ถูกเตือนเนี่ยมีความรู้สึกว่า เขาถูกจับผิด ไม่ต้องให้ผู้ถูกเตือนเนี่ยมีความรู้สึกว่านี่เราเตือนด้วยความหวังดี ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะโดยทั่วไปคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรก็เชื่อมั่นว่า ตัวเองทำถูกแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีใครมาท้วงว่าผิดเนี่ยบางทีก็ไม่ชอบใจเหมือนกัน เพราะมั่นใจแล้วว่าถูกอะแต่มันเกิดผิดขึ้นมาแล้วไม่รู้ แล้วมีคนมาเตือนขึ้นมา เขาต้องชะงักแหละ คนดีนี่จะต้องชะงักเลย โบราณบอกว่าแค่เสียงจิ้งจกตุ๊กแกมันทักเวลาเราเดินผ่าน ก็ยังต้องหยุดฟัง นี่คนเตือน ก็ยิ่งต้องหยุดฟัง แต่หยุดฟังแล้วอย่าให้เสียอารมณ์ได้ อย่าให้รู้สึกว่า เอ้ย นี่จับผิดกันนะ ถ้าหยุดฟังแล้ว นี่เป็นเสียงแห่งความปรารถนาดี นี่เป็นเสียงสวรรค์ งั้นว่ากันต่อ เราเนี่ยติติง ไม่ใช่ติเตียน ติเพื่อก่อ ไม่ใช่ติเพื่อทำลาย เพราะฉะนั้นนั่นแหละ ถ้าท่าน ผู้ที่เราจะเตือน ถ้าเป็นพระเรายิ่งยกมือพนมก่อน ถ้าเป็นคนด้วยกัน แต่อยู่ในฐานะที่ฐานะตำแหน่งที่สูงกว่า เช่น ไม่ต้องใครหรอก คุณพ่อคุณแม่เราเองนั่นแหละ บางทีท่านก็ทำพลาด ไม่ใช่ไม่พลาด ก็ท่านยังเป็นคนอยู่อะแต่จะเตือนพ่อจะเตือนแม่ ก็ไม่ใช่ไปขึ้นเสียงเถียงกับท่าน ยกมือไหว้ท่านก่อน กราบท่านงามๆก่อนก็ได้ พ่อตอนนี้ไม่มีใครแล้วขอพูดบ้างนะ พ่อทำเรื่องนั้นเรื่องนั้นไม่เข้าท่าเลย ไม่น่าทำหรอก เดี๋ยวจะเป็นที่ตำหนิได้ แต่กราบท่านก่อน แต่ว่ามาถึงก็ชี้หน้าพ่อเลยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงว่าราวกับว่าพ่อนี่ไม่มีอะไรดีเลย ไอ้นี่ไม่ใช่เตือนพ่อนี่มันเตะก้านคอพ่อมาแล้วไอ้พันนี้น่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเตือน เณรเตือนพระกันนะหลวงพี่หลวงพี่ทำงี้ไม่ถูกหรอก อย่างเงี้ยพวกผมก็แย่สิ มันน่าจะอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ มันน่าจะอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็หลวงพี่ก็สะดวก พวกผมก็สบาย น่าจะเป็นงี้มากกว่าไหมหลวงพี่นะ พวกผมก็พลอยดีเลย แล้วหลวงพี่ดีขึ้นดีขึ้น ผมจะได้เป็นลูกนกลูกกาอาศัยหลวงพี่ต่อไปนะ มันก็ไปกันได้ ทำอะไรไว้เยื่อไว้ใยกันหน่อยนะ โบราณเขาใช้คำเนี่ย ตัดบัวแล้วยังไว้ใย เห็นไหมเวลาเด็ดบัวมันจะมีใย ไม่ใช่ฟันชับ ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นวันหลังไม่มองหน้ากันเลย แล้วเราจะอยู่กันยังไง คุณค่าของทีมเวิร์กมีความจำเป็นในปัจจุบันนี้ ไม่งั้นประเทศไทยอยู่ไม่ได้ โลกอยู่ไม่ได้ แต่ว่าทีมเวิร์กต้อง มีเยื่อใยเพราะแสดงความปรารถนาดีฝาก เอาไว้ซึ่งกันและกันมันจึงจะอยู่กันได้ ไม่ใช้อารมณ์เท่านั้นแหละ